รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการคุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
Oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Oh, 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 yeah, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านแล้ววันนี้นะคะ
คุยยกบ้าน
ยังพบกับพิธีกรรับเชิญที่น่ารักนะคะ พี่ดาด้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทิพย์ค่ะ พิธีกรคุณทิพย์ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ นี่วันนี้ดีใจมาก ได้อยู่กับแขกรับเชิญที่น่ารักของเรา แล้วก็บ้านเขาก็น่ารักมากๆเลย
โอ้โหรวมทั้งเนี่ยเราก็มีคุณผู้ชมที่น่ารักเนี่ยรอชมอยู่ด้วยนะโอ๊ยอะไรมันจะน่ารักเยอะขนาดนี้คะพี่ด้าคะ
ก็เพราะว่าเราสองคนน่ารักไงคะโอเค
พิธีกรก็น่ารักทั้งคู่แขกรับเชิญก็น่ารักคุณผู้ชมก็น่ารักงั้นเราเข้าไปดูอะไรน่ารักน่ารักกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะนี่
ชิงช้าก็น่ารัก
ใช่นี่ ลักษณะการเดินของเราสองคนยังน่ารักเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เอเนี่ยคุณผู้ชมคุ้นตาละเพราะว่าเจอ่กันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างๆนี่คือใครคะ
ใช
ใคร
นี่
เออ
นี่
เอ๊ะสรุปว่า
เดี๋ยว ให้ ให้แบบว่าจัดการเนาะจัดการเนาะจำไม่ได้จำไม่ได้
เออ
ใครนะ
นั่นไงด้วยสายตา
เอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่อย่างงี้นี่ใครอ่ะเออ
แหมคุยแค่บอกสายตาพิฆาตแป๊บเดียวแค่เราแค่ไหลเลยอ่ะใครอะใคร
เออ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  นี่คือน้องแตงกวาสีภรรยาและแม่ของลูกนะ
แตงกวาครับ ครับ ครับผม
โอ้โห
ค่ะ
อุ้ยแบบดูเด็กแบบว่าสวยใสมากเลยอ่ะ
เด็ก พี่เอแต่ว่าพี่เอชอบเด็ก
เออ
<laughs> พูดไม่ออก
อ่ะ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 
พูดไม่ออก
นี่อยากรู้มากไปเจอกันมาได้ยังไง
เออ
ครับก็มีมีวันหนึ่งผม
เออ
ผมตื่นขึ้นมานะครับแล้วผมก็ฝันดีฝันดี
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่เอ
เขา
ม
เอาพี่พี่เอเข้าเรื่องเลยว่าไป
เรื่อง
เข้าเรื่องยังครับ
เจอเขาที่ไหนยังไงอะไรอย่าง
เออ
อ๋อ
เงี้ยไม่ต้องตอนตื่น
<laughs> แถวราชประสงค์มั้งครับตอนนั้นเขาแจกแจกโบรชัวร์
อ๋อเหรอ
คลินิกอยู่
อ๋อ
อ๋อเราก็ยืนแจกอยู่
อ่
เออแล้ว
และแค่
า
ทำอะไรแล้วตอนนั้นเราไปทำอะไรคะ
ผมก็ ก็ไปรับ
ไปรับเสร็จแล้วรู้สึกว่าชอบคนนี้เหรอ
ไปรับใบปลิว ก็ชอบก็จำได้
จริงเหรอเจอปุ๊บแบบปิ๊งอย่างนี้เลยเหรอแบบ
ปิ๊งแต่ว่าก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนานมาก ก็มาเจอกันอีกที่ที่ กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ
แล้ววันที่เห็นเขาที่อยู่ในกองถ่ายอ่ะตอนนั้นพี่เอจำมาได้เลยเหรอว่าคนเนี้ย
เออ
จำได้จำได้ใช่ชัวร์
เดี๋ยวนะตอนนั้นเขารับเสร็จแล้วเขามีมาอีอะอะไรยังไงไหมแตงกวา
อ๋อ
ไม่มีค่ะแค่หนูเป็นคนยิ้มง่ายอยู่แล้วไงเขามาแล้วก็ยิ้ม
เออ
ยิ้มสิยิ้มสิ
ฮ่า
เออ
ไม่ใช่
เออ
ก็เป็นคนอัธยาศัยแบบ ยังไงอะกับคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่พอวันนั้นเขาไปอยู่ในกองถ่ายคือตัวแตงกวาเองก็ได้ไปเล่น
ไป cast cast แล้วก็
ไป ไป cast
มีมีการ acting coach กัน
อ๋อ
อืม
วันที่ไปเจอเขาที่เขามา cast เราจำเขาได้เราเข้าไปทักเขาก่อนเลยหรือว่ายังไงคะพี่เอ
ก็ทักทักทักก่อน
ทักว่าไงเนี่ยเคยเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยทัก
เออเออทักว่ายังไง
จำได้ไหมเนี่ยว่า
ว่า
โบรชัวร์เขียนไว้อยู่เลยจริงๆทิ้งไปแล้ว
อ่ะ
<laughs>
เออเออเออ
แล้วเริ่มเริ่มชอบเขาเรื่อยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราเริ่มรู้จักตัวตนของเขาผ่านทางทางการโค้ช
อืมสอนกันไปสอนกันมา
ครับ
อืมอืม
อายุห่างกันจริงๆกี่ปีคะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเออ
ทำไมถึงแบบประทับใจล่ะห่างกันยี่สิบสองปีถ้าเกิดเป็นเด็กวัยรุ่นจะบอกโอ้โหตายละดูคุยกันไม่รู้เรื่องนะสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เขาชอบมันคนละคนละรุ่นกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูเป็นคนจะชอบแบบอะไรโตๆหน่อย
เออ
เออแล้วเขาก็ไป
อ๋อ
อะไร
กับเราได้
เออ
อะไรตัวตน
อะไรโตๆชอบอะไรโตๆคะ
ไอ
ไม่ใช่คือเขาแบบชอบอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออ
เออ
อ๋อ
เออแล้วเวลาเขามาจีบเนี่ยมันมีติดไหมว่า เฮ้ยเปล่า
โชคดีที่เขาไม่
ภาพ
เออ
เห็น
ไม่ไม่หนูหนูไม่ได้ดูภาพที่เขาตอนเล่นละครในทีวีไงภาพมันก็เลยไม่ติดว่าเขาเป็นคนยังไงแต่พอคบกันปุ๊บเอ๊ะเขาเล่นยังไงวะพอไปดูแล้วแบบไม่ดูนะปาหนูไม่ดูเรื่องที่ปาเล่นแน่นอน
ค่ะ
<laughs> ดูแล้วแบบ
คือไม่ชอบ
คันไม้คันมือแบบอยากจะอย่างเงี้ย
คือเขาไม่มีภาพไลฟ์อยู่เลยเพราะว่าเขาไม่ดู
เออ
เป็นเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่ไม่ไม่
เออเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง
fever ดาราทั้งไทยทั้งเกาหลีทั้งต่างประเทศเพราะว่า
อืม
เขาใช้ชีวิตแบบว่า ไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นนะครับก็หาอะไรหาเงินให้กับเด็กทำอะไรมาเยอะแยะมากมายอะไรมั่งนะ
อืม ค่ะ ทำอะไรมาบ้าง
แตงกวาทำอะไรมาบ้าง
เยอะค่ะอะไรเกี่ยวที่เกี่ยวช่วยทางบ้านแต่ทางบ้านก็ไม่ไม่ได้ช่วยอยู่แล้วคือช่วยตัวเองนี่แหละคือฝึกให้
ช่วยทางบ้าน คือไม่ขอเงินจากทางบ้านไม่
อ๋อเห
อืม
ไม่อยากไม่อยาก
รอ
ทางบ้านมัน save ได้
ขอตังค์จากทางบ้าน
save ให้หนูได้แต่หนูหนูไม่ขอไงเพราะว่า
ค่ะ
ยังไงสักวันเราก็ต้องออกจากบ้านเพื่อมา หาประสบการณ์เลี้ยงตัวเอง
เอ่อตอนที่ไม่เอาเงินจากทางบ้านเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบห้าค่ะ
โอ้
โห
สิบห้าพี่ยังขอตังค์แม่อยู่เลย
เออไม่ต้องสิบห้าขอตังค์แม่ทุกวันนี้เธอจะสี่สิบก็ยังขอตังค์แม่เลยอ่ะเออนี่คือสิบออกมาทำงานเองแล้วหรือว่าไง
ทุกวันนี้ยังขอตังค์แม่อยู่เลย
ใช่ค่ะ
คะเออ
ขายเคปญี่ปุ่นค่ะเคปที่มันเป็นหมุนหมุนหมุนอ่ะ
อ่
ขายวนเวียน
เออตอนเที่ยงให้แม่ขับรถไปส่งหน่อยนะเดี๋ยวตอนเที่ยงหนูเลิกเรียนพักทานข้าวอะไรเงี้ยทานเสร็จหนูก็มาหมุนขาย
า โอ
สักยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก็ได้ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยละเออ
้ เออ เอ้ยเขาเป็นเด็กแบบใส่อ่ะดีจังเลยอ่ะ
แสดงว่ามีหัวคิดทางด้านแบบการค้าตั้งแต่
ตั้งแต่เด็ก
นี่เขาเขา
เด็ก
เลย
เล่าให้ฟังมีขายไก่ย่างวิเชียรบุรี
ๆแล้วไปขายตอนไหนอะ
เออ ก็หมุนไก่เองเออ
ขายไก่ย่าง
ตอนพักกลางวันหนูก็หมุนไก่
จบ ไม่ไม่ไงพอจบจบมต้นค่ะหนูไม่เรียนต่อเพราะว่าไม่ไม่ชอบสายสามัญชอบเรียนสายไอ้นี่
หนูไม่ได้หมุนเค้ก
อาชีวะ
อาชีวะมากกว่า
อืม เอ้าไปสายเหรอแล้วครูไม่ว่า
อืม
เออเออคนละสายนะพี่เอออ่ะอันนี้เดี๋ยวอ่ะ
แหม
เขาอยากลองนะ
หยอกกันเนาะ
ขออีกทีนี่ขออีกทีนี่เมื่อกี้ทำไงนะอ่ะ
อ่า อ่า
โอ้ยมีโดด
คือสองคนเท่าที่ฟังดูอะเหมือนเป็นคนแบบง่ายๆ
ครับ
ใช
สบายๆแล้วก็
่
ใช้ชีวิตแบบดูแลตัวเองแบบอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้ไหมพี่เอทำให้แบบคลิกกันง่ายไหมคะ
ใช่ใช่ เหมือนเหมือนเขาเป็นกระจกอีกด้านหนึ่งที่ที่ผมเป็นแต่ตอนเป็นผู้หญิง
อืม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 
อย่างเราเนี่ยกว่าที่จะคิดทำอะไรมันคิดเยอะเพราะเรา
อืม
ค่ะ
ไม่มีความกล้าแต่เขาไม่กลัวอะไรสักอย่าง
ค่ะ
อ่า
เป็นคนที่ไม่กลัวเลย
แล้วหลังอ่ะหลังจากนั้นมีทำอะไรอีกบ้างที่รู้สึกว่าเอาวะลองดู
ขายตรง
ลอง ขายตรงก็มีเอ๊ะ
อืม
ทำงานเซเว่น
ขายตรง ทำงานจะแนะนำ
เออ
ขัดสีขัดสีรถ
เออเจ๋งอ่ะ
สีรถทำ
ขัดสีรถก็เคยขัดมาแล้วสีรถก็เคยขัดมาแล้ว
เป็นคนชอบรถไงคะแล้วแบบเฮ้ยรถมันสีมันเป็นได้ไงอะไรไงแล้วก็ไปไปทำเป็นแบบฝึกงานจริงๆอยากเป็นเซลล์ขายแต่ตอนนั้นอายุประมาณ
เออ
มันยังไม่ถึง
สิบหก
อ๋
ไม่ถึง
เออ
อ
แต่เขาก็รับรับไปทำอืม
แล้วก็ขัดสีรถ
เออเพราะสัป่ดาห์ที่
ใช
โอ้คนลุยเนาะ
แล้วพี่เอเขาเมาส์ไงเมาส์ว่าแบบแตงกวาขับกระบะ เออขับกระบะไปไหนลูก
<laughs> ขับได้ค่ะ ขับไปขายของตามที่ไม่ว่าจะเป็นแบบตลาดนัดโช
เกม
อ่าแล้วก็เปิด
ห่วยอ่ะ
ธรรมดา
ท้ายเปิดท้าย
ไม่เปิดท้ายคือคือเราจะแบบมีเต็นท์กลางสี่เสาเลย
ค่ะ
คือ
นะหนูไปกับแม่แม่จะเป็นผู้ช่วย
สมัยเราสมัยเราจะเรียกร้านโชห่วย
อ่าทำไมรู้สึกว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยพอมาเริ่มรู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
มองว่าต้องปรับตัวกันเยอะมากไหม
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ปรับเลยครับ
เป็นตัวของตัวเองทั้งคู่เลย
ใช่ใช่เราเราจะไม่ใช้ความว่าอดทนหรือปรับตัวอะไรกันเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องปรับหรืออดทนเนี่ยเราจะไม่ใช่ตัวเองแล้วมันจะไม่มีความสุข
ค่ะ
เออมีนิสัยอะไรที่แบบเหมือนกันและอะไรที่แบบแตกต่างกัน
ต่างกัน
เหมือนกันก็ง่ายๆอะเนาะไปไหนมาไหนก็ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องมากเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่ต่างกันก็คือพี่เอจะไม่ค่อยกล้าหนูจะเป็นคนกล้ามากกว่า
เฮ้ย
แสดงว่านี่ขาลุยเนาะ
เฮ้ยในบทในทีวีในในละครที่เขาเล่นอ่ะ
นี่นี่
เขาลุยมากนะเขาแบบ
ขี้กลัว
ฟาดฟันขี้กลัว
เขาที่
แสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตระมัดระวังมาก
เออ แต่ตัวจริงคือเขาแบ่บยังไงเขาแบบยังไงอ่ะแบบขยายความว่าแบบ
ใช คือเรียบร้อยอะแหละเป็นคนเรียบร้อยแต่เป็นคนจะตัดสินใจอะไรนี่คือเขาจะคิดแบบทบทวนไตร่ตรองแบบ ละเอียดมากแต่หนูนี่แบบไม่ต้องละเอียดหรอกผิดพลาดก็แก้ไขได้
เออ นี่คือเขาแมนแมนไง
นี่ไง ดูนิสัยแมนมาก
นี่ นี่อยู่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกนี่ก็หนักแหละ
เออ
ก็อย่างแบบว่า
ค่ะ
ขายของทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็
เก่งมาก
ผมก็เฮ้ยมันจะดีเหรอมันสั่งมาเยอะแยะ ปรากฏว่ารายได้บางเดือนมากกว่าผมอีก
เออ
ครับ
บางเดือนบอกไม่ต้องเดี๋ยวแตงกวาจัดเองเออ
เขาก็ไปส่งหอบของแบบไปส่งไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเลี้ยงลูกเอาลูกไปด้วยเหรอ
เก่งอ่ะ
ไปได้ค่ะบางทีพี่เอว่างไงพี่เอต้องพี่เอ
เหรอ
ก็ช่วย
ต้องไปนะต้องไปช่วยอุ้ม
ช่วยช่วยขน
อ๋
ลูกช่วยขนอะไร
เออ งั้นเท่าที่ฟังดูอ่ะพี่ว่าเรื่องอายุไม่เป็นอุปสรรคละเพราะแตงกวาเขามีความเป็นผู้ใหญ่
อ ใช่ใช่ อืม
เออเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากคือคือบางคนจะกลัวว่าโอ๊ยแบบอย่างเงี้ยเขาเด็ก
ครับ
เด็กกว่าเยอะๆจะงองแงจะอะไรไหมเขาก็ไม่งองแงมาพี่เอ
น้องแย้งอะไรอย่างเงี้ย
เออตามวัยอะไรอย่างเงี้ย
มีมีแต่ตอนท้อง
อ่ะ
มี
อ่า
มีแต่ตอนท้องแต่หมายถึงปกติทั่วไปพี่เองงองแงมากกว่า
ตอนท้องจะเหมือนเด็ก
ปกติพี่เองงอแงค่ะเป็นแมวเลยแหละ
เอะ
เหรอ
ยังไงยังไงเวลาเขางองแงนี่ยังไงยังไงเออ
เขาเขาไม่งอแงแต่บางทีคือแบบ อะไรนะหิวข้าวต้มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาซบเราเหมือนแมวอ่ะอ้อนอ้อนหรือว่าเฮ้ยอะไรนะ
เออ
ก็ลุกลุกไปทำให้
เออมันก็ดูแปลกปกติมันต้องแบบผู้หญิงไปอ้อนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ เออนี่ทำไมผู้ชายจะอ้อน
เออนี่พี่อ้อนเออ
เฮ้ย แต่เท่าเนี่ยแต่เท่าเนี่ยแต่เท่าเนี่ย
อ่า
ชอบชอบชอบด่าพี่เออะไรนักหนาเนี่ยจะเท่า
ตาเท่า
จะเท่า
ตาเท่าเรียกเขาตาเท่า
เขาเรียกตาเท่า
โอ
แล้วเวลาฟังแล้วเป็นไง
้
ฮะ
อืมน้ำตาไหลไหม
<coughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ่า
เดี๋ยวโดน
เออเออเขาก็มีความฟุ้งฟิงนะฉันรู้แล้วแหละจริงๆอ่ะแตงกวาก็แบบอาจจะโตกว่าวัยหน่อยพี่เอก็เหมือนเด็กลงมา
น่ารักอ่ะ เด็กกว่าหนูนี่ก็เลย balance กันได้เออ
เจอกันพอดีเจอกันพอดีแล้วแบบอย่างการอย่างที่เขาอยู่ในวงการเนี้ยมีไหมบางทีแบบสาวๆมาติดมาชอบมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ มาขอถ่ายรูปพี่เอพี่เอหนูชอบพี่จังเลย
เอ อ
หึงไหมอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่เพราะอยู่ข้างนอกแบบมันก็ต้องมีบ้างแหละคนเห็นดาราต้องตื่นเต้นปกติ
อืม ใช่ใช่
เออแล้วก็ ถ่ายไปถ่ายไปเดี๋ยวพาลูกไปทางนู้นทางนี้ต่อ
แล้วถ้าเกิดแบบเขาแบบว่าพี่เอพี่เอขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มองแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้าถ้า
โกรธไหม
อุ้ยมีมองอุ้ย
ถ้าถ้าถ้าคนนั้นสวยนะถ้าคนนั้นสวยก็มองแป๊บหนึ่งมองมอง
เอ้ยมีมองด้วย
มองฟ้า
มองตานะไม่ใช่มองผู้หญิง
มองว่าสายตาไปไหมสายตาไปไหม
เออมองว่าสายตาไปไหมอย่านะอย่า แอบดูนะเว้ยอยู่แอบดูนะเว้ย
แอบดูนะเว้ยนึกภาพออกเลยนะ
ขี้หึงไหมถือว่าตัวเองเป็นคนขี้หึงไหมแตงกวา
เออ
จริงๆเป็นคนที่หึงมากแต่แต่พี่เอทำให้เราเห็นว่าเขาเขาไม่ ลุกลิกไปไหนสักอย่างเราก็เลยแบบ
เออ
วางวางตรงนี้ไปเยอะ
เออนะแล้วจากการที่แบบพอมีแตงกวาชีวิตก็เปลี่ยนไปมีเป้าหมายมากขึ้นคราวเนี้ยไม่ได้มีแค่แตงกวาคนเดียวแล้ววันเนี้ยมี
ครับ
อืม
เลโก้ด้วยอะมันยิ่งแบบ
ค่ะ
step ขึ้นไปอีกมา
เลโก้นี่คือใครเหรอ ก็แพ้แพ้ท้อง
พี่พี่ลูกพี่จะกินหูหนู ลูกพี่จะกินหูหนูลูกพี่จะกินหูนี่ไม่ใช่หูฉันเหรอ
ช่วงนี้ไปพบกับไอเดียดีๆ ของคนรุ่นใหม่เพื่อการต่อยอดธุรกิจ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
ช่วง เอส เอ็ม อี Startup Thailand คุณผู้ชมคะ มีสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่ได้เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพราะมีคนรุ่นหลังที่เห็นความสำคัญ พัฒนาและส่งต่อภูมิปัญญารุ่นต่อรุ่น กลายเป็นสินค้าที่น่าสนใจ และต่อยอดจนเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสินค้าอะไรกันแน่ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพิชยาตุมตองนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทพิชยาเบสโปรดักต์จำกัดนะคะ จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากการที่เราทำผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวใช้เองภายในบ้านนะคะ พอมีผู้พบเห็นค่ะ เขาเริ่มถามว่าเราไปใช้อะไรมา พอเราบอกว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวก็เริ่มมีการขอซื้อค่ะ จึงเป็นการเริ่มต้นที่เราจะทำธุรกิจค่ะผลิตภัณฑ์ของเราเราผลิตด้วยกรรมวิธีเซนทริฟิวจ์นะคะ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่มีความหอม แล้วก็มีความใสสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ การที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว บำรุงผม บำรุงผิวหน้าค่ะ นอกจากนั้นก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวกายนะคะ ที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ ทำให้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นค่ะธนาคารออมสินเองได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินของเรานะคะ ทำให้เรามีความคล่องตัวในธุรกิจมากขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับธนาคารออมสิน
เห็นไหมคะว่าสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ก็สามารถพัฒนาให้เป็นสินค้าที่มีความน่าสนใจได้ ขอเพียงแค่คุณมีไอเดียที่จะพัฒนาอย่างจริงจัง ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดที่น่าสนใจของคุณเสมอ สนใจติดต่อสอบถามได้ตามข้อมูลที่ปรากฏหน้าจอค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ